สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนในค่ำคืนนี้อยู่กับผมเจษฎาสาราทองครับ
ดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ช่วง ASEAN Direct วันนี้จะไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าข่าวที่กำลังดังที่นั่นตอนนี้เลยก็คือกรณีที่กลุ่มรัฐอิสลามจับชาวญี่ปุ่นเป็นตัวประกันค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะคะไปเริ่มต้นกันที่ ASEAN Headlines กันก่อนค่ะ
ASEAN Headline ข่าวแรกนะครับไปดูกันที่ประเทศเวียดนามกันนะฮะตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยกำลังฮิตท่องเที่ยววิถีไทยใช่ไหมฮะแต่ว่าการท่องเที่ยวที่เวียดนามเนี่ยเขาก็ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะล่าสุดนี้มีเทรนด์ใหม่ในการท่องเที่ยวที่เวียดนามไปดูกันครับจากหนังสือพิมพ์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
Hanoi Times ของประเทศเวียดนามนะครับบอกว่า Farming tours in Dalat attract many visitors นะฮะเมืองดาลัดเนี่ยนะครับก็เป็นเมืองท่องเที่ยวตากอากาศอยู่ทางตอนใต้ของประเทศนะครับแต่ว่าอยู่ใต้ก็จริงแต่อากาศไม่ร้อนนะเพราะว่าเขาอยู่บนบริเวณที่สูงนะฮะอุณหภูมิเนี่ยนะครับหน้าร้อนเนี่ยอยู่แค่ประมาณ
ค่ะ
25 องศาเท่านั้นเองนะฮะ
กำลังสบายเลยนะคะ
หน้าหนาวนี่ 13-14 นี่ดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อุณหภูมิแบบนี้นะครับความสูงระดับนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการเพาะปลูกพืชไร่ผลไม้ดอกไม้นานาชนิดเนี่ยมากมายเลยนะฮะทำให้อุตสาหกรรมของการเกษตรเนี่ยนะครับที่นั่นเนี่ยเรียกว่าอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองมากๆเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเขาก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะปริมาณความต้องการการปลูกผักแล้วก็ผักพืชผลผลไม้ที่ปลอดสารพิษเนี่ยกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในประเทศเวียดนามนะครับด้วยเหตุนี้นะครับดาลัดเนี่ยจึงสบโอกาสนี้นะฮะแล้วก็เป็นที่ผลิตนะครับพืชผักปลอดสารพิษนะฮะแล้วก็ทำเป็นการท่องเที่ยวซะเลยตัวอย่างเช่นนะครับบริษัทที่ชื่อว่า
ค่ะ
BioFresh นะฮะเป็นผู้ริเริ่มการปลูกผักโดยวิธีไฮโดรโปนิกด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นนะฮะเขาก็จะเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาตรฐานเนี่ยเป็นยุโรปเลยนะมาตรฐานเนี่ยเอามาจากยุโรปส่วนการดูแลปุ๋ยเนี่ยก็เอามาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะเรียกว่ามาตรฐานดีมากแล้วก็ทำเป็นเรือนกระจกแล้วก็ให้คนเนี่ยเข้าไปชมได้ไปเก็บสตรอเบอรี่ทานได้นะฮะ
นี่ได้รายได้หลายต่อเลยนะคะ
ใช่ครับไปไปมาๆเขาบอกว่าฟาร์มสตรอเบอรี่ที่นี่เนี่ยนะครับทำรายได้เนี่ยให้กับดาลัดเป็นอย่างมากจนทางบริษัทแห่งนี้เนี่ยนะบอกว่าต้องขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกนะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะบอกว่า ปริมาณของพืชผักที่ส่งไปเนี่ยนะเป็นผักปลอดสารพิษเนี่ยนะฮะบอกว่าวันหนึ่งเนี่ย 1.5 ตันนะฮะต่อ1วันเลยที่ส่งไปขายนะตามเมืองใหญ่ๆนะซึ่งคาดว่ามูลค่าเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านดงหรือประมาณ 4.6 ล้านบาทต่อปี
ค่ะ
คือได้2ทางเลยแล้วทางการของประเทศเวียดนามก็เล็งเห็นแล้วนะฮะว่าการท่องเที่ยวในเชิงเกษตรแบบนี้เนี่ยน่าจะทำรายได้มาสู่ดาลัดมากๆก็สนับสนุนด้วย
ค่ะดูจากภาพแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
จากเรื่องการท่องเที่ยวที่เวียดนามมาดูเรื่องของค่าครองชีพกันบ้างค่ะ เพราะว่ามีการจัดอันดับอีกแล้วนะคะ จากหนังสือพิมพ์
ครับ
The Philippine Star รายงานบอกว่า Philippines cited as one of the world's cheapest country to live in ตอนนี้นะคะฟิลิปปินส์ค่ะติดอันดับเป็นประเทศค่าครองชีพที่ต่ำที่สุดในโลก มีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Move Hub นะคะซึ่งเป็นผู้ให้บริการข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการต้องการย้ายถิ่นฐานไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ เขาก็จัดทำข้อมูลแสดงรายชื่อประเทศที่มีค่าครองชีพถูกที่สุดและแพงที่สุดด้วยนะคะ
ครับ
โดยอ้างอิงตัวเลขจากเว็บไซต์นัมเบียวที่เป็นผู้วิจัยด้านการตลาด รวบรวมราคาสินค้าแล้วก็บริการจากประเทศต่างๆ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมปี 2556 มาจนถึง
ครับ
2 มกราคมปีนี้นะคะ เราก็จะมาดูกราฟิกกันนะคะ
ครับ
จากแผนที่นี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันไปนะคะยิ่งสีเข้มเท่าไหร่สีน้ำตาลเนี่ยคือค่าครองชีพสูงที่สุดเลยนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็สีอ่อนอย่างนี้ก็คือค่าครองชีพต่ำที่สุดค่ะก็จะเห็นว่าค่าครองชีพที่สูงที่สุดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในประเทศแถบตะวันตกทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในขณะที่ภูมิภาคเอเชียก็จะเป็นสีอ่อน เพราะว่ามีค่าครองชีพที่ต่ำสีฟ้าเนี่ยนะคะก็แถบนี้เลยค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็จะมาดูแผนผังต่อไปเลยนะคะว่าประเทศที่ค่าครองชีพต่ำที่สุดในโลกนะคะ ก็คือประเทศอินเดียค่ะได้คะแนนเพียง
อืมครับ
26.27 คะแนน เขาวัดคะแนนกันอย่างนี้ค่ะ เขาให้ 100 คะแนนเนี่ยคือคะแนนมาตรฐานโดยใช้นิวยอร์กซิตี้ก็คือมหานครนิวยอร์กเนี่ยเป็นเกณฑ์เพราะฉะนั้นอินเดียได้
ครับ เป็นเกณฑ์ ฮะ
26 นะคะ ถือว่าต่ำกว่านิวยอร์กเนี่ยคือคิดเป็น 1 ใน 4 ของค่าครองชีพในนิวยอร์กเลย
อืม ครับ
รองลงมาก็จะเป็นเนปาลปากีสถานนะคะหลาย
ก็อยู่แถบเดียวกันเลยนะฮะ
ๆประเทศแต่ว่ามีอาเซียนของเราติดเข้าไปค่ะอินโดนีเซียได้
ครับ
39.35 คะแนน
ครับ
อันดับที่ 12 ในขณะที่ฟิลิปปินส์นะคะได้ 40 คะแนนค่ะก็ถือว่าคะแนนต่ำกว่านิวยอร์กถึง
ครับ
60 คะแนนเลยทีเดียว
อ่ะไปดูฝั่งสูงสุดกันบ้างครับ
ค่ะใช่ค่ะ ประเทศที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในโลกก็ไม่น่าประหลาดใจนะคะ
อืม
นั่นก็คือสวิตเซอร์แลนด์ค่ะแพงกว่านิวยอร์กนะคะอยู่ที่
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
126 แต้มค่ะตามมา
แพงไป 26จุดนะฮะครับ
ใช่ค่ะ ตามมาด้วยนอร์เวย์นะคะ ที่น่าแปลกใจคือเวเนซุเอลาติดอันดับ 3 ของโลกด้วยนะคะแล้วก็มีประเทศในอาเซียนของเราที่ติดเข้าไปใน
ครับ
top 10 นั่นก็คือประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ครับ
ได้คะแนน 93.61 คะแนน แต่ว่าก็ยังต่ำกว่านิวยอร์กอยู่ดี
ครับ
ก็ดัชนีเหล่านี้นะคะก็ใช้เป็นตัวประกอบการตัดสินใจได้ว่าอยากจะย้ายไปอยู่ประเทศไหน
ครับของเราก็มีนะสิงคโปร์หลุดเข้ามา1 ประเทศนะครับข้ามไปดูกันที่อินเดียกันบ้างนะเมื่อสักครู่นี้ถูกที่สุดใช่ไหมฮะแต่ว่าถูกก็จริงนะแต่ว่าพัฒนาการทาง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
banking ของเขาเนี่ยก็รุดหน้านะครับล่าสุดเนี่ยสามารถจะโอนเงินผ่านทาง
ค่ะ
Twitter ได้นะครับเป็นข่าวมาจากหนังสือพิมพ์ Times of India ครับบอกว่า hashtag or cash tag Indian Bank allows customers to transfer money via Twitter นะครับก็คือเขาบอกว่า hashtag หรือจะเป็น cash แปลว่าเงินก็ได้นะ cash tag ดีนะฮะเพราะว่าธนาคารใช้เล่นคำกันธนาคารนะครับคือที่ชื่อว่า
เล่นคำนะคะ
ICICI นะหมายชื่อ CICI เยอะเนี่ยนะฮะเป็น
ค่ะ
top 4นะฮะหรือว่า1ใน4ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของอินเดียนะครับก็ได้ประกาศออกมาบอกว่าคนที่ทำธุรกรรมเนี่ยนะฮะทางอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะคนที่ใช้ Twitter เนี่ยสามารถจะเข้าไปตามบัญชี Twitter ที่ชื่อว่า ICICI Bank นะครับซึ่งธุรกรรมนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกในเอเชีย แต่เป็นเจ้าที่ 2 ของโลกนะเพราะว่าธนาคารแรกเลยเนี่ยที่ทำอยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า BPCI เป็นธนาคารใหญ่อันดับที่
ค่ะ
2 ของฝรั่งเศสนะฮะก็ได้ทำธุรกรรมแบบนี้ไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้ฮะเรียกว่า ICICI Bank Pay
อือหือค่ะ
ไอการทำ บริการแบบนี้เนี่ยนะครับซึ่งก็ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวเลขของคนใช้สมาร์ทโฟนของอินเดียเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกทีทุกทีนะครับจากประชากรประมาณพันกว่าล้านคนของอินเดียเนี่ยนะฮะคนที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยอยู่ที่ 120 ล้านคน และแน่นอนครับว่าตัวเลขนี้จะโตขึ้นอีกเรื่อยๆนะฮะก็ถือว่าเป็นช่องทางในการให้บริการที่สะดวกมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์ที่กลุ่ม IS จับตัวประกันชาวญี่ปุ่นไว้นะคะ เพื่อเรียกค่าไถ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปฟังคุณ Sakiko Yoshimoto รายงานจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
Sakiko-san, こんばんは。
こんばんは。
こんばん
Hi.
Okay.
は。
Yeah. So right now we have to focus on the situation of the hostage case in
Mm-hmm.
Middle East, right? So how's the latest situation so far?
Yes. Okay, the Islamic State militant group threatened to kill two Japanese hostages
Mm-hmm.
unless it receives the $200 million ransom within 72 hours.
Yeah.
อือฮึ
But Tokyo vowed Tuesday it would not give in to terrorism. And the online video shows two men believed to be Haruna Yukawa, who was captured last year, and the freelance journalist Kenji Goto, both wearing the orange jumpsuits.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It also shows a masked man holding a knife while delivering a message in English to Japan's Prime Minister Abe. And he said Japan has willingly taken part in a holy war despite being more than 8,500 kilometers away.
Mm-hmm. Mm.
And he said the country provided $100 million to kill Muslim women and children and destroy Muslim homes. So it must pay that amount for one man. And he also says that Japan provided another $100 million to stop Islamic State. So that much is needed for the second man's release. And the man says to the Japanese people that their government made the unwise decision to fight Islamic State. And he says they have 72 hours to pressure the government to pay ransom and save the two men's lives. Otherwise, he says, the knife will become a nightmare.
อือฮึ
Mm.
And the chief government spokesman, Yoshihide Suga, told a news conference in Tokyo, he said the country's stance, contributing to the fight against terrorism without giving in, remain unchanged. And actually, Islamic State has murdered 5 Western hostages since August last year.
อือฮึ
But it is the first time that the jihadist group has threatened Japanese captives. And authenticity of the video could not be confirmed yet.
อือฮึ
Mm-hmm.
อือฮึ
So the deadline is tomorrow, 2:50 p.m.
So อือฮึ So now the Japanese government is under negotiation with the Islamic State, right?
Yeah, but there's no sign from the Islamic State,
อื
Mm.
the news said.
ม อื
So,
Yeah.
ม
the Japan trying to reach one of the people,
Mm-hmm.
but they're not, giving any messages yet today.
อื
Okay.
ม
How about the Japanese reaction towards this case?
It's a very some people really worry about those two journalists,
อืม
and the other people says, this video is like some people say could be a fake
อืม
อืม
because the shadow is a little bit different.
อืม
อือฮึ
That could be a hawk.
อือฮึ
So we don't know until like tomorrow
อืม
อือฮึ
2:50 p.m. That's which is the deadline for the
อืม
อือฮึ
two hostages. So we have to be
อืม
Alright, we pray for them.
very careful.
We pray for them too.
Yeah.
Yeah, so which means like 12, yeah, 50 p.m. in Thailand.
อือฮึ
Okay. Okay, Sakiko-san, thank you very much for joining us tonight.
Yeah. Oh, thank you.
Thank you.
Okay, bye.
Okay.
Bye bye.
Mm-hmm. Bye-bye.
ค่ะ ก็เป็นกลุ่มอิสลามกลุ่มรัฐอิสลามนะคะที่ไปจับตัวประกันชาวญี่ปุ่น
ครับ กลุ่ม IS นะครับครับ
2 คนนะคะ
ซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่มีการจับตัวประกันชาวญี่ปุ่น
ค่ะ
แต่ว่าก่อนนี้เนี่ยได้ฆ่าชีวิตของตัวประกันไปแล้ว 5 คนด้วยกันครับ
ค่ะใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นชาวตะวันตกทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่ากระแสในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ย
ครับ
คุณซากิโกะบอกก็บางกลุ่มก็บอกว่าอุ๊ยตายแล้วอยากจะช่วยตัวประกันออกมาให้ได้
ครับ
แต่ว่าบางกลุ่มก็บอกว่าเอ๊ะนี่วิดีโอปลอมหรือเปล่านะคะในขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นก็พยายามประสานติดต่อกลับไป
ครับ
เพราะว่าอยากจะเจรจา เนื่องจากว่ามีการยื่นข้อเสนอว่าต้องจ่ายเงิน 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐแลกเปลี่ยนกับชีวิตของตัวประกันทั้งสองคนนี้ แต่ว่าก็ยังติดต่อกันไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ โดยทั้งหมดนะฮะให้เวลาไว้เนี่ย 72 ชั่วโมงนั่นเท่ากับว่าวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
วันศุกร์เวลาบ่าย 2:50 นาทีตามเวลาในประเทศญี่ปุ่น ก็คือเวลาเที่ยง
ค่ะ
50 นาทีในประเทศไทยเนี่ยนะครับ นั่นก็จะเป็น deadline นะครับที่เราต้องมาดูกันว่าถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์จะเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือ ASEAN Direct จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้มาติดตามรายงานพิเศษกันบ้างค่ะ จะมาดูเรื่องของปัญหายาเสพติดนะคะ ถือว่าเป็นปัญหาที่ท้าทายชาติสมาชิกอาเซียนมากเลยนะคะ
ครับ
แม้ว่ารายงานจากสหประชาชาติจะบอกว่าการผลิตฝิ่นที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำจะลดลงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีปริมาณที่สูงอยู่ค่ะ ไปติดตามรายละเอียดได้ในรายงานพิเศษค่ะ
การเปิดเผยข้อมูลโดยสำนักงานยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNODC ระบุว่าผลผลิตจากไร่ฝิ่นในประเทศเมียนมาลดลง แต่เมียนมาก็ยังคงเป็นประเทศผู้ผลิตฝิ่นรายใหญ่อันดับหนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นอันดับ2ของโลกรองจากอัฟกานิสถาน โดยลดลงจากปี 2555 คิดเป็น 23% จากที่ในปีนั้นผลิตมากถึง 670 ตัน ฝิ่นแห้งคือยาที่สกัดจากเมล็ดฝิ่น หลังจากผ่านกระบวนการแล้วก็จะกลายเป็นสารตั้งต้นในการผลิตเฮโรอีน ที่จำหน่ายในประเทศเมียนมาและส่งขายไปยังจีน การผลิตฝิ่นนี้กระจายอยู่ในพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขารอยต่อชายแดนไทย ลาว และเมียนมา มีการคาดการณ์ว่าไร่ฝิ่นเมียนมาจะมีมูลค่ามากกว่า 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 15,000 ล้านบาทในปี 2557 ทั้งนี้ศูนย์กลางการผลิตฝิ่นและเฮโรอีนของเมียนมาอยู่ที่รัฐฉาน คิดเป็น89%ของการปลูกฝิ่นในสามเหลี่ยมทองคำ ส่วนที่ลาวพบว่าปลูกในแขวงพงสาลี แขวงเชียงขวาง และแขวงหัวพันสำหรับในประเทศไทยนั้น นอกจากจะตรวจพบและทำลายพื้นที่ลักลอบปลูกฝิ่นอยู่เป็นระยะ เนื่องจากมีชายแดนติดต่อกัน จึงเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นเป้าหมายของการค้าฝิ่น รวมไปถึงเป็นช่องทางลักลอบขนฝิ่นไปยังประเทศอื่นๆด้วย เงินหมุนเวียนจากการค้ายาเสพติดนี้เป็นรายได้หลักของเครือข่ายอาชญากรรมในเมียนมา โดยเฉพาะทางตอนเหนือของรัฐฉาน เจ้าหน้าที่จากสำนักงานยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติระบุว่าความต้องการเฮโรอีนในปริมาณมาก สร้างประโยชน์ให้แก่กลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ ทั้งการนำเข้าสารเคมีที่ใช้ในการผลิตเฮโรอีน การลักลอบค้า และการจำหน่ายยาเสพติดไปยังตลาดต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และส่วนอื่นๆของโลก การกำจัดเฮโรอีนและการค้ายาเสพติดจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำจึงเป็นความท้าทายของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะยาเสพติดคือต้นตอของปัญหาสำคัญอื่นๆ ที่ไม่ใช่เฉพาะในไทย แต่เกิดขึ้นกับทุกประเทศสมาชิกอาเซียน ทั้งนี้ตามกฎบัตรอาเซียนได้กำหนดความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก ทั้งในระดับทวิภาคีและระดับภูมิภาคในการปราบปราม เพื่อให้อาเซียนเป็นสังคมที่ปลอดยาเสพติด ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ค่ะก็ชาติอาเซียนนะคะกำลังพยายามร่วมมือกันอย่างเต็มที่เลยโดยเฉพาะที่ชายแดนติดกันเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดด้วยค่ะ
ครับเอาละครับหมดเวลาของเดินหน้าอาเซียนในวันนี้แล้วนะครับมาปิดท้ายกันด้วยเพลงจากประเทศญี่ปุ่นที่คุณ
ค่ะ
Sakiko นะครับได้ฝากมานะฮะวงนะฮะศิลปินที่เป็นคนร้องเพลงนี้ชื่อว่าเซไกโนโอวาริแปลว่า end of the world นะก็คือสิ้นสุดของโลกเนี่ยนะครับเพลงที่ออกมาล่าสุดเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากชื่อว่า RPG ครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันแล้วก็ปิดท้ายช่วงเดินหน้าอาเซียนของเราและในช่วงหน้านะครับไปติดตามข่าวต่างประเทศกันต่อวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ